ผมอยู่กับบาวเลอร์เจ็ดศูนย์สองคู่ใจครับผมคันเดิมเพิ่มเติมคือ รอบนี้ผมจะไต่และเหิน วิธีการหนีตำรวจให้ไวที่สุดถามว่าหนียังไงครับ ขั้นตอนแรกครับผม เราต้องไปทางที่เราไปบ่อยๆครับ นั่นก็คือไต่ดอม อ่ะอันนี้คือหลอก อันนี้คือผมหลอกเขานะครับ หลอกเขาเฉยๆผมเป็นคนชอบหลอกอ่ะเอาง่ายๆอืมอันดับแรกคือหลอกก่อนครับ อันดับสองคือ ไปจริงครับผม อ่า ตอนนี้นะครับผมกำลังมุ่งหน้าไปที่ไต่ดอมนะครับเนี่ยเห็นปะแค่ผมมาไต่ดอมอ่ะ รัศมีองศาโอกาสรอดอ่ะแม่งก็เยอะได้เห็นปะดูดิ เหมือนแบบได้ได้กลับบ้านเกิดอ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยรอดแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ย เนี่ยรอดแล้วเนี่ยรอดรอดรอดแล้วเนี่ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วนะครับ อ่าอันดับสองใช่ไหมครับ พอเรามาถึงไต่ดอมแล้วใช่ไหม เราก็ไปเหลี่ยม เหลี่ยมปราบเซียนนะครับเหลี่ยมนี้เขาเรียกกัน เหลี่ยมนี้มีชื่อว่าเหลี่ยมปราบเซียนครับผมทำไมอะเหรอ <laughs> ผมเป็นคนตั้งมาเองแหละคนดู มันมาวะถ้าเกิดมันจะมาต่อเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าให้ไปเหินใหม่ครับ อย่างที่บอกอ่ะ มันคือเหลี่ยมปราบเซียนนะครับ ใครที่แบบเป็นเซียนเก๊อ่ะก็จะเจอปราบแบบด้วยเหลี่ยมนี้ครับผม รอบสองอ่ะ มันจะมาอยู่อ่ะ รอบสองมันจะมาอยู่ครับ ไป สงสัยคงต้อง ไต่ดอม สีอยู่นะ <laughs> ผมก็เบื่อนะ อะไรที่มันง่ายๆอย่างเงี้ยผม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 เบื่อมากเลยอะไรที่มันง่ายๆอ่ะเป็นการจบปูนที่โคตร easy อ่ะตำรวจเอาผมไม่ได้สักคนอ่ะ เหลี่ยมผมที่ผมคิดค้นขึ้นมามันไม่มีใครที่จะปรับลงหรือว่าจะเอาสมการไหนมาแก้ได้เลยแล้วแลกูเจอสองคันเลยไอ้สัตว์ มึงมากันพร้อมหน้าพร้อมหน้าพร้อมตาสองคัน กูไม่กลัวโอ้ลงแรงเกินน้องไอ้เหี้ย ฉันในยามค่ำคืนบอกดอกได้ฟ้าช่วยรับคำอธิษฐานของเรา ดักหนึ่งคันแล้ว โอ้โห แม่งเลยผมพลาดไอ้เหี้ยระยำแล้วคนดู ไปแม่งเหินวะ ไปแม่งเหินขึ้นไอ้เหี้ย คือมันแบบว่ามันคิดว่าผมจะเหินขึ้นข้างบนเว้ยไม่เจอกูหล่ออย่างกับเมสซี่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคือมันเหินขึ้นเมื่อกี้มันเหินขึ้นข้างบนเว้ย กูเจอไอ้เหี้ยโคตรบ่อยเลยไอ้เหี้ยมาแต่ง หัวเหลืองเนี่ย สงสารมึงนะเว้ยน้อง ไม่เจอคนหลอกอะไรเหี้ย ไม่เจอคนหลอกไปดิ เย็ดเป็ด หนึ่งขวดกันหนึ่งกันแล้วกูต้องการรีแลก no book และชีวิตที่เป็นคุณ no joke ต่อให้ผมไม่มีโชค กับคำว่าลองใจ มองไป Start to pass out ตอนกูไปได้เราขับมันกู pass out แล้วเพื่อนกูมันหิวเงินเวลาไม่เคยรอ มึงรีบอ่ะน้องมึงรีบอ่ะมึงดูรีบอ่ะเนี่ย ไม่มีใครทำได้แต่พวกกูหรอกฮ่า อย่าเสียนกูพอโอเคสิ กูรันเกมนี้มาเยอะมากกูไม่เคยขอเครดิตบางคนมันเคยเป็นพี่กูบันนาวอะไรคิดจะเซเดตแล้วกูขี้เกียจจะใส่หน้ากากมาบอกรักมันรักกัน อ่า ไม่ได้มันการมันต้องที่เวทมันเป็นทอกเชสโมเป็นแค่ได้เป็นสุภาพได้เป็น รถกูแรงจัดเลยยัดแม่ รถกูแรงจัดไอสัตว์ ไอ้เหี้ยรถกูวิ่งสามร้อยแปดสิบ เคมทูฟาแล้วมาด้วยตัวฉันเองไม่ได้ใช้เส้นใคร